สวัสดีครับ มงเงระอาว ขอนำเสนอการออกเสียงสระภาษามอญครับ สระภาษามอญแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆคือประเภทที่หนึ่งสระลอยมีทั้งหมดสิบสองตัว ซึ่งเป็นสระที่มีรูปสมบูรณ์ในตัวมันเอง โดยที่ไม่ต้องมีพยัญชนะมาผสม ลองมาฟังเสียงกันนะครับอะ อา อึย อึย อึ อือ เอ้ย อ้ว อ้าว อ้าว อ้อม อะ ต่อมาสระภาษามอญประเภทที่สอง สระจม มีทั้งหมดสิบสองตัวเช่นกันครับ ซึ่งเป็นสระที่ใช้ผสมกับพยัญชนะ การออกเสียงขึ้นอยู่กับกลุ่มพยัญชนะว่าจะเป็นกลุ่มอะโคสะหรือกลุ่มโคสะ ซึ่งออกเสียงแตกต่างกันนะครับ ลองมาฟังตัวอย่างการออกเสียงกันนะครับ มาดูเสียงพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอะโคสะครับ ยกตัวอย่างเช่น กะ อ่านออกเสียงดังนี้ กะ กา กุย กุย กุ กู กุย ก้อ เก้า เก้า ก้อม กะ ออกเสียงอีกแบบนะครับ กะ กา ก้อย ก้อย เก้า เก้า กือ ก้อ เก้า เก้า ก้อม กะ มาดูเสียงพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มโคสะครับ ยกตัวอย่างเช่น เกีย อ่านออกเสียงดังนี้ เกีย เกีย กุย กุย กุ กู กือ กัว โก เกีย กอม เกีย ออกเสียงอีกแบบนะครับ ไก่ ไก่ กุย กุย กุ กู กือ กัว โก เกีย กอม ไก่ ขอบคุณที่ติดตามครับ